เพลงอะไรดีครับน้องผิงมีเพลงให้ฟังปะหึ
อืมแล้วแต่ป๊าป๊าเลยค่ะ แบบนี้ร้องเพราะทุกเพลง
จริงเหรอ
ใช่
อืมมันมีร้องเพราะเพลง
ขนาด มีนาเมษาแบบนี้ยังร้องเพราะเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ถึงแล้วครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ลองมาดูข้างบนดูครับ
อุ้มอุ้มค่ะอุ้มอุ้ม
ค่ะ อุ้มอุ้ม
บอสบอกให้คุณหนูดูข้างบนนะครับ
จานดาวเทียมเหรอคะ
จานดาวเทียมเหรอคะ
โอ้มามีเห็นไหมคะ
เห็นอะไรคะ
ข้างบนค่ะ
ข้างบนค่ะ
ข้างบนนู้นค่ะมันมีอะไรหมุนๆก็ไม่รู้
บนอีก บนอีกครับบนอีก
ข้างบนเลยค่ะ
บนอีก อู้อันนั้นอะไรอะคะ คอหักตาย
สวยปะ
สวยค่ะ
สวยค่ะ
มันคืออะไรอะคะ
น่าจะเป็นกาแล็กซี่ครับ
ผู้ป่าเรียกมนุษย์ต่างดาวลงมาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
มันคืออะไรอะคะมันคือ ดาวต้องนอนดูไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
มันคือหลุมดำเหรอคะ หนูไม่เคยเห็นเลยอะหนูเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ถ้าเรามีประตูโดเรมอนใช่ไหมคะลูกเราก็จะทะลุไปแบบว่า โดราเอมอน
เราก็จะไปเจอโดรา
<laughs> แล้วเราไปขอโดรายากิ หนูหิวไหมคะ
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
อ่าบนกันปะ
ไม่ค่ะ
ไปค่ะมาค่ะมีอุ้ม กระโดดขึ้นมาเลย
เอ๊ะ
ต้องวิ่ง
กา แล็กซี่
หมามีวิ่งไม่ได้ค่ะลูก
ทำไมวิ่งไม่ได้คะ
ไม่รู้ค่ะ
เพราะว่าหนูตัวหนักหรือเปล่า
บอกว่าหนูตัวหนักหรือเปล่านะ
หนูหรือเปล่านะใครเป็นคนทำให้หนูตัวหนักนะ
นั่นนะสิ
ต้องใช่แน่ๆ
โทษนะคะหนูวิ่งไม่ได้ค่ะ หนูมีจะขึ้นไปไหวไหมนะ
นั่นสิคะว่ามีจะปีนไหวไหมคะ
ต้องปล่อยหนูก่อนค่ะ
ได้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
มาแล้วค่ะเดี๋ยวตกเขานะคะ ตื่นเต้นอะไรเนี่ยแป๊บนึง
สวยไหมคะมามี
สวยมากเลยค่ะลูก
ใครจะเล่านิทานนะ
ใครจะเล่านิทานนะ
อ้าวพี่เขายกมือค่ะ
อาจอนเล่าให้ทันได้หรอเหรอ
ป๊าป๊าพร้อมจะเล่านิทานหรือยังคะ
โอ้โห
เอ้า ให้พี่จอนเล่าเหรอคะ
ใช่ครับจอนเล่า
ว้า อดฟังป้าป๋าเล่านิทานเลยค่ะลูก
ใช่อดฟังป้าป๋าเล่านิทานเลยค่ะ
หนูอ้อนป้าป๋าสิ
ป๊าป๊าครับ
ทำตาปิ๊งปิ๊งสิป้าป๋าเลยค่ะลูก
ป๊าป๊าเล่านิทานหน่อยได้มั้ย
<laughs>
จอนไม่เคยเล่านิทานเลยจริง
ป๊าป๊าก็ไม่เคยเล่าเลย
หนู ใช่
แล้วเล่าให้ลูกฟังไม่ได้หรอคะหนูก็อยากฟัง
อ่ะมีอ้อนป๊าป๊าสิคะ
หนูมีคงทำอะไรให้ป๊าแบบว่า เล่าไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าป๊าไม่อยากเล่าเอง
ไม่ใช่ไม่เคยเล่าเลยครับ
ก็ลองเล่าดูสิคะ
จริงมันทำไม่ได้หรอกเราไม่เคยทำอ่ะนึกออกปะ
แบบว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
นั่นแหละมันทำไม่ได้
มีป๊าป๊าพาลูกมาเที่ยวบนเขา
ทำไม อืม
เพราะว่าหนีน้ำท่วม
มีน้ำท่วม
ไงต่อ
แล้วพี่จอนก็ยกมือ
เอาดิจอนเร็ว
พี่จอนตั้งกำลังหานิทานอยู่แน่ๆเลย
ใช่ไม่จอนมีอยู่นี่พกอยู่ในกระเป๋ามั้งหนังสือน่ะถืออยู่น่ะเห็นไหม
ขอ ขออนุญาตหาเรื่องก่อนนะครับ
พอดี พอดีว่าก่อนมาก็คือไปแวะซื้อมา
โหสุดยอดไปเลยค่ะ
หนูก็เป็นบอสหนูยังคีบลูกหนูต้องคีบลูกอะไรให้ลูกอ่ะต้อง หรือว่าบริการตรงนี้เยอะไปคะ ป๊าป๋าเลยไม่กล้าเล่า
อยากอยู่ด้วยกันสองคนเหรอ หึ
อยู่สองได้ไงคะลูกอีก
อยากอยู่สองต่อสองเหรอเอ้าแล้วไล่บริการทำไมอะ
ไม่ได้ไล่ค่ะหนูยังไม่ได้พูดว่าไล่เลยหมายถึงว่าที่ไม่กล้า
จอนได้ยังจอน จอนได้ยัง
ได้ ได้ได้แล้วครับ ชื่อเรื่องว่าการเดินทางของความสุขนะครับ
ค่ะ
อืม
เลยเชิญเลยค่ะ
ถ้าไม่มีใครรู้เลยว่า ใต้ผืนโลกของเราอ่ะมีอุโมงค์อ่ะที่เชื่อมเมืองต่างๆ เข้าด้วยกัน ซึ่งอุโมงค์ดังกล่าวเป็นเส้นทางลับที่มีแต่สัตว์เท่านั้นที่รู้ทางออก อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่มีหมีแพนด้าตัวน้อย กำลังก้มหน้าก้มตากินใบไผ่ จู่ๆเจ้าหมีแพนด้าก็เหลือบไปเห็นดอกไม้หายากทั้งสวยทั้งหอม หมีแพนด้ารู้ดีว่าดอกไม้หายาก บานได้เพียงวันเดียวก็เหี่ยวเฉา
แพนด้า
หมีแพนด้าอยากให้เพนกวินเพื่อนสนิทได้ดมกลิ่นหอมของดอกไม้หายากนี้บ้าง
ให้แคดดี้เพื่อนสนิท
แต่บ้านของกวินอยู่ไกลถึงขั้วโลก หากเดินทางตามปกติ ดอกไม้หายากคงเหี่ยวเฉาไปก่อนแน่ๆ แต่โชคดีที่มีหมีแพนด้ารู้ว่า ทางเข้าอุโมงค์ลับที่ไหนอ่ะ มันจึงรีบเก็บดอกไม้ใส่ตะกร้า แล้วเดินทางผ่านอุโมงค์ลับเพื่อไปหานกเพนกวินที่ขั้วโลกเหนือทันที เพนกวินน้อยมีความสุขมากเมื่อได้รับดอกไม้หายากจากแพนด้า เมื่อแพนด้ากลับเมืองจีนไปแล้ว เพนกวินน้อยก็คิดอยากจะให้ลูกจิงโจ้ได้ดมกลิ่นหอมของดอกไม้หายากนี้บ้าง แต่บ้านของจิงโจ้อยู่ที่ออสเตรเลียหากเดินทางตามปกติดอกไม้หายากนี้คงเหี่ยวเฉาไปก่อนแน่ๆ
อืม
แต่โชคดีที่กวินน้อยรู้ว่าทางเข้าอุโมงค์ลับอยู่ไหน มันจึงรีบคาบตะกร้าดอกไม้ แล้วเดินเตาะแตะผ่านอุโมงค์ลับเพื่อไปหาลูกจิงโจ้ที่บ้านทันที
โอ้ต่อแต่
ลูกจิงโจ้มีความสุขมากที่ได้รับดอกไม้หายากจากนกเพนกวิน เมื่อเพนกวินลากกลับขั้วโลกไปแล้ว ลูกจิงโจ้จึงคิดอยากให้ช้างน้อยได้ดมกลิ่นหอมของดอกไม้หายากนี้บ้าง แต่บ้านของช้างน้อยอยู่ไกลถึงแอฟริกา หากเดินทางตามปกติดอกไม้คงเหี่ยวเฉาไปก่อนแน่ๆ แต่โชคดีที่จิงโจ้รู้ทางเข้าอุโมงค์ลับอยู่ที่ไหนจึงเอาดอกไม้ ใส่ ถุงหน้าท้องและกระโดดดึ๋งๆผ่านอุโมงค์ลับ
ดึงดึงด้วยว่ะ
เพื่อไปหาช้างน้อยที่แอฟริกาทันที จบ จบจบแล้วครับ
จบแล้วเหรอคะ
จะเกี่ยวกับ
สนุกจังเลยค่ะ
ทำไมเขาไม่นั่งเครื่องไปล่ะคะ
เออมันเป็นสัตว์ครับ
อ๋อ โทษทีค่ะ ถ้าเป็นหนูหนูจะขี่อูฐไปอ่ะ
ครับ <laughs> ขอโทษนะมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อะผมเพิ่งเล่าครั้งแรก
อืม
สนุกค่ะ
อัน
สนุกมากเลยค่ะ
น่ารักดีค่ะเด็กๆก็ชอบ
ขอครับ
ป๊าป๊าต้องมีโบนัสให้พี่จอนนะคะ
หนูไม่เหยียบมือหนูหรือเปล่านะ
ไม่เกี่ยวค่ะ ต่อไปก็ถึงคิวมามีแล้วค่ะ
เพลงอะไรคะ
อืม
อืซันคิสเหรอ
ซันคิสค่ะ
โว้ เรามี เคยร้องหรือเปล่า
หรือว่าอันไหนก็ได้ค่ะ
อืมเออ ป้าป่าอยากฟังเพลงอะไรหรือเปล่าคะ
สั้นคิดเนี่ยครับ ได้ไหม ฟังอะไรก็ได้ครับที่ว่า หนูร้องอ่ะ ฟังได้หมดอ่ะ
อืม ลองจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลก็เพียงลำพัง จนในวันหนึ่งมีคนคนหนึ่งบังเอิญมาลอยร่วมทาง คือเธอที่รัก คือเธอคนนี้ yeah ลองจักรวาลขึ้นขี่ดาวหางแค่เธอและฉัน ไม่ต้องคำนึงไม่มีเหตุผลต้องกลัวอะไร มั่นใจให้ฉันโอบกอดเธอไว้ไม่ให้มีภัยให้มีแค่เพียงรอยยิ้มมันสุขแสนเพลิดเพลินใจ ถ้าพรุ่งนี้ความฝันต้องดับสลายมันคงมาลายกลายเป็นความจริงแค่เพียงจะลืมตามันคงมาลายกลายเป็นความจริงไปอยู่ดีถ้าเกิดว่ารักในครั้งนี้เป็นเพียงแค่รักที่ยืมมา ฉันคงเศร้าเมื่อฉันไม่มีความหมายหากตอนสุดท้ายมันยังไม่สายจะได้เธอคืนมาอย่ามาใจร้ายและทิ้งฉันไว้อยู่ตรงนี้ เพราะว่าความรักที่ฉันมีจะไม่จบไปยามเธอลืมตา แค่อยากให้เธอนั้นไปนอนหลับฝัน จินตนาการว่ามีเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันในราชวังของเรา เธอมีเพียงแค่วันของเราอ๋อที่รักยามฉันนอนหลับไหล ไม่มีฉันแล้วจะนอนหลับไหม นอนด้วยกันมันจะดีกว่าไหม Come with me to a galaxy พอไหมคะ
พอมากเลยค่ะ ป๊าป๊าพอไหมคะ
พอมากเลยครับ อยากฟังอีกอะได้ปะ
ติดลมนะได้คืบจะเอาศอกนะ
เพลงอะไรดีครับน้องพิงมีเพลงให้ฟังปะหึ
อืมแล้วแต่ป๊าป๊าเลยค่ะ แบบนี้ร้องเพอทุกเพลง
จริงเหรอ
ใช่
อืมมันมีร้องเพราะเพลง
ขนาด มีนาเมษาแบบนี้ยังร้องเพอเลย
ใช่เหรอ
ใช่
นี่ไงคะเพลงนี้มามีมอบให้หนูเอาไหม
ให้หนูเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาค่ะ
เพลงอะไรครับ
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้จะไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ ครั้งรักคุณทนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ เข้าใจไหมคะป๊าป๊ามามีถาม
อืม
เข้าใจครับ ไหนให้มามีเล่านิทานให้หนูฟังดิอยากฟังอะ
อืม
อยากฟังจากมามีอะได้ปะ ได้ไหมครับ
ให้หนูเล่าเหรอคะ เอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
ภาษาไทยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ เอากระต่ายกับเต่าได้ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
ป้าป๋าไม่เล่าอะคะ ไม่เล่าจริงๆเหรอ หนูสอนก็ได้นะ ไม่สิไม่ได้เรียกว่าสอน หมายถึงว่า หนูนำก่อนได้นะคะแล้วก็เล่าให้ลูกฟังได้ไหม ได้ไหม
ได้เลยป๊าป๋า
ได้ครับเดี๋ยวช่วยเล่าได้เลย
จริงเหรอ
อือฮึได้ครับ
ณวันหนึ่ง ณ ป่าแห่งใหญ่ กระต่ายป่าตัวหนึ่ง เยาะเย้ยหากถางเต่า ว่าขาสั้น และ เดินเชื่องช้า ไม่เล่าตามเหรอคะ
เออผมไม่เคยเห็นบอสเล่านิทานเลยครับ
<laughs> ก็วันนี้ค่ะ
หนูเล่าดิหนูเล่าต่อเดี๋ยวตาม
ตามยังไงอะคะ
ก็เดี๋ยวเล่าตามไง ให้หนูเล่าก่อน
หนูเล่าจนจบใช่ไหมคะ ถึงจะตาม
ให้ หนูก็เล่าก่อนเดี๋ยว กลางๆท้ายๆเดี๋ยวตามไง
โอเค ได้ค่ะ เมื่อเต่าได้ยินคำพูดเยาะเย้ยถากถางของกระต่าย มันก็หัวเราะ และตอบกลับไปว่า ข้าจะเอาชนะเจ้าในการวิ่งให้ได้ แม้ว่าเจ้าจะวิ่งเร็วพอๆกับลมก็ตาม กระต่ายป่าเชื่อมั่นในความเร็วของตัวเอง และคิดว่าเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นมันจึงยอมรับข้อเสนอนั้น พวกมันต่างตกลงกันว่าสุนัขจิ้งจอกควรจะเป็นผู้เลือกเส้นทางและกำหนดจุดมุ่งหมาย เมื่อถึงวันนัดหมายสำหรับการแข่งขัน กระต่ายป่าและเต่าก็เริ่มต้นพร้อมกันบนเส้นทางที่สุนัขจิ้งจอกเลือกเอาไว้ เต่าไม่เคยหยุดแม้ชั่วขณะ มันเดินอย่างเชื่องช้าและสม่ำเสมอตรงไปอย่างจุดมุ่งหมาย กระต่ายป่า
อืม
วิ่งเร็วกว่าเต่า อ้าว เล่าต่อไหมคะ
กระต่ายป่าวิ่งเร็วกว่าเต่า กระต่ายเห็นว่าตัวเองวิ่งนำมาไกลแล้วเห็นเต่าหันไปมองเต่าเต่าวิ่งช้ามาก กระต่ายก็เลย คิดว่าเต่าคงตามตัวเองไม่ทันหรอกก็เลยไปนอนใต้ต้นไม้ ไปนอนใต้ต้นไม้ นอนใต้ต้นไม้ เพราะว่าคิดว่าเต่า คงไม่มีทางที่จะชนะหรือแซงตัวเองได้ก็เลยงีบหลับไป
อืม
แล้วก็
ก็
กระต่ายที่ทะนงตัว ก็ได้สะดุ้งตื่นมา
สนุก <laughs> ไอ้เจ้าก็
แล้วได้เห็นเต่า วิ่งไปจะถึงเส้นชัยแล้วห่างจากตัวเองไกลมาก ทำให้กระต่ายตกใจ แล้วรีบวิ่งตามเต่าไป แต่ก็ไม่ทันเพราะว่ากระต่ายนั้นเผลอหลับไปนานมาก ทำให้เต่า เข้าเส้นชัยก่อนกระต่าย นั่นแหละข้อคิดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับ นมหวาน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต่อให้คุณจะเป็นคนเก่งแค่ไหน คุณก็ไม่ควรที่จะประมาทนะคะ ไหมคะ
อะไรนะ
เอ้าก็ต้องมีความรับผิดชอบไงคะ
อืมใช่ถ้าลมผิงก็อย่าประมาทเข้าใจไหมครับ
ค่ะหนูจะวิ่งเร็วๆหนูจะไม่วิ่งช้าค่ะ
<laughs>
หนูจะไม่แอบหลับใต้ต้นไม้
หลับใต้ต้นไม้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แต่หนูจะแอบหลับใต้ <laughs> ที่ที่นอนหรือเปล่าคะลูก
<laughs>
เสียทรงเลยนะครับบอส
น่ารักป๊าป๊ายอมเล่านิทานให้ฟังด้วย
น่ารักเดียวค่ะ น่ารักเดียวค่ะ หนูก็ไม่เคยฟัง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับบอสไม่เคยเล่านิทานเลยอะ
ถือว่าเป็นบุญหูแล้วกันนะคะ เขินนะกูทำตัวไม่ถูกอ่ะหนูทำตัวไม่ถูกอ่ะ
เราจะทำอะไรต่อดีคะ
ส่งหนูเข้านอนไหมคะ
ไปค่ะ
แต่งตัวอะไรเนี่ย
ใครคะ
หนูอะ
อ้าวหมามีเลือกให้ไม่น่ารักเหรอคะ
น่ารัก
อ่าจบ
นี่หมามีเลือก
แค่นั้นแหละ หนูว่าชุดนี้มันเข้ากับลูกดีค่ะ แบบน่ารักซนๆ ก็ดูธรรมะทแมงดีค่ะ ไม่ได้โป๊อะไร
อ๋อ
มันไม่น่ารักหรือเปล่าคะ <laughs> กลับลำเร็วนะ เรายูเทิร์นเร็วนะ
ไม่โป๊ครับ
ค่ะ หนูว่ามันก็น่ารักดีอะ
ใช่
อืมเยี่ยม คุณพ่อดีเด่น
มือแมวนี่เก็บไว้ดีๆนะรู้เปล่า
เดี๋ยวหนูจะเก็บเอาไว้ บนหัวนอนเลยค่ะ ฉีดน้ำหอมมาปะคะเนี่ย
ฉีดมาครับ หอมปะลองดมดิหอมไหม
ดมดีเองแล้วดีดมดูเองดีค่ะเอาไว้ ดมเองดีคะ
ดมดิหอม
ลองเอาไปดมที่บ้านดูค่ะเหมือนโรคจิตยังไงไม่รู้เลยอะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะเก็บไปดมที่บ้านค่ะ หมูมีเหมือนโรคจิตนะคะลูก
ไม่ค่ะน่ารักค่ะ
เดี๋ยวจะไปนอนตอนไหนคะเดี๋ยวหมีจะไปส่งไหม
จะไปแล้วค่ะแบบนี้ง่วงหรือยังคะ
ไปฟังเพลงก่อนไหมครับค่อยนอน
ได้ค่ะ แล้วแต่
หนูไปเปล่า
ที่
อาจารย์
ที่นู่นน่ะเหรอคะ
แต่
ใช่ครับที่นู่นอะไปไหม
เก็บส่งไปค่ะไปก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปส่งลูกนอนที่นู่นก็ได้ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไปค่ะหมมีทำไมวิ่งไม่ได้นะขาเปียก
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่า เพราะว่าหมามีอุ้มหนู
อุ้มเด็กอ้วนทั้งวันเลย
จนหนักแล้ว
<laughs>
งั้นเรากิ้งลงไปกันก็ได้ค่ะ
กิ้งลงไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเสียโฉมนะคะ มาค่ะเดี๋ยวมีอุ้มไหม
ไปค่ะ
เดี๋ยวหนูจะเดินเอง
อุ้มกัน
ไปเลยไหมคะ
ครับป่ะ